สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูรูปหล่อลอยองค์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ออกจากวัดธรรมยานโดยหลวงพ่อวิรัชทีเนี้ยพอรูปหล่อรุ่นแรกหมดก็เลยมีรุ่นที่สองออกมาอ่าแน่นอนนะครับก็ต้องมีรุ่นที่สองออกมาเนาะคำถามก็คือความแตกต่างของรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองคืออะไรนะครับก่อนหน้านี้ผมก็โอ้เข้าไปถามเข้าไปดูเนาะจนได้รู้มาว่าอ่าจริงๆมีวิธีการดูง่ายมากๆเลยนะครับดูที่ฐานข้างล่างนั่นเองวันนี้จึงอยากจะถ่ายเป็นคลิปนะครับเก็บไว้ให้คนที่ เพิ่งเข้ามาศึกษาหรือว่าเพิ่งเข้ามาอยากจะเช่าบูชานะก็สามารถจะร่วมทำบุญได้ที่วัดธรรมยานโดยตรงนะครับสามารถที่จะติดต่อไลน์หรือว่าทางแฟนเพจได้เลยเอางี้ดีกว่าลอง ให้เพื่อนๆดูนะว่าสององค์นี้แตกต่างกันยังไงพอจะเดาออกไหมคือดูยากมากใช่ไหมครับอ่าดูยากมากอ่าดูด้านหลังดูด้านหลัง หลายคนบอกโอ้โหต้องดูด้านหลังซะแล้วนะฮะอ่ะดูด้านหลังสิเป็นไงครับต่างกันไหมครับ แทบไม่ต่างกันเนาะรุ่นที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นรุ่นแรกแล้วก็และรุ่นที่สองอยู่ด้านขวานั่นเองอ่าเรามาดูกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับให้ หยิบมาดูที่ใต้ฐานเลยนะอ่า จับโฟกัสหน่อยอ่าโอเคเห็นไหมครับ ก็คือเดี๋ยวผมหมุนด้านที่อ่าให้แบบเห็นว่าเป็นตัวอักษรภาษาไทยชัดเจนอ่าทอยเห็นไหมครับตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้เลยว่าที่ออกจากวัดธรรมยานที่เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับจะมี ตัวปั๊มต่อโค้ดเขาเรียกว่าโค้ดทอยอ ตรงนี้นะครับสังเกตไหมอ่าทอยอแล้วก็อ่าผลหมุนหลายๆมุมให้ดูนะครับอ่าได้เห็นแสงเงาในแต่ละจุด นี่คือรุ่นที่หนึ่งจะมีแค่นี้เลยนะครับก็คือทอยอที่เป็นลายเซ็นของหลวงพ่อวิรัชเป็นลายเซ็นแล้วก็แกะมาแล้วก็มาต่อโค้ดตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูเพิ่มเติมนะจะได้เห็นความชัดเจนนะครับอ้าวไปไหนแล้วฟึบโอเคอ่ะ อ่ะ ชัดเจนเลยนะครับ ทอยอนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอันนี้คือถือว่าเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับจริงๆจะมีรุ่นออกก่อนหน้านี้นะครับแต่จะไม่มีการต่อโค้ดอย่างนี้ ดังนั้นรุ่นนี้จึงเรียกเป็นรุ่นที่หนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนี่คือรุ่นที่หนึ่งนะครับต่อไปรุ่นที่สองล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่สองกันนะ จะเป็นในลักษณะนี้โอเคขออนุญาตนะครับอ่ะ ขออนุญาตท่านหน่อย <laughs> ขออนุญาตท่านจับในมุมต่างๆหน่อยนะครับโอเคนี่ สังเกตไหมครับว่าทอยอก็จะมีรูปแบบในลักษณะที่เหมือนเหมือนกันเนาะเพราะความต่างอยู่ตรงไหนเห็นไหมสังเกตยังครับว่าความต่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะความต่างอยู่ตรงนี้ อันนี้คือทอยอใช่ไหม อ่าที่ดินสอผมชี้นะนี่ ความต่างคือเขาจะตอกโค้ดเพิ่มเป็นลักษณะลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเป็นออกจะเป็นสี่เหลี่ยมหน่อยนึงเนาะคือ คิดว่าผมคิดว่าตั้งใจจะทำให้มีความต่างจะได้มองออกไงว่าเวลาเราไปดูอ่าอันนี้รุ่นหนึ่งนะอันนี้รุ่นสองนะครับนี่คือความต่างที่มองได้ทันทีเนาะโอเคนะตามนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูก็ได้เห็นชัดๆนะครับอ่า นิดนึงอีกนิดนึงนะครับโอเคโอเคนี่ทอยอแล้วก็เห็นไหมครับจะเป็น จะเป็นการต่อโค้ดเพิ่ม ในลักษณะตรงนี้ อ่ะประมาณนี้แหละนะครับก็ ใครจะไปดูลองส่องดูนะมือผมไม่นิ่งหรอกครับสั่นๆ <laughs> โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูดีกว่าผมเทียบให้ดูเนาะเห็นไหม ทอยอนะครับอันนี้คือการดูเบื้องต้นก่อนนะครับที่เป็นรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สอง แล้วก็คิดว่าคาดว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ได้มีเก๊มีปลอมอะไรออกมาดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะไปเช่าก็รุ่นหนึ่งหมดไปแล้วถ้าใครมีความศรัทธาท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำสามารถที่จะติดต่อสอบถามไปทางเพจวัดธรรมยานได้โดยตรงเลยนะครับหรือว่า ไลน์ของเขาก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าวันข้างหน้าผมมีอัปเดตอะไรนะครับก็ฝากติดตามได้เนาะก็เผื่อมีการทำรุ่นอื่นๆเกิดขึ้นมาเมื่อรุ่นนี้ได้รับความต้องการแล้วก็หมดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมทำบุญผ่านทางวัดโดยตรงเลยนะครับในกรณีที่ต้องการรุ่นที่วัดยังมีอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดต้องการรุ่นเป็นรุ่นที่หนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องไปขอแบ่งจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ <laughs> ในวงการที่ศรัทธาเหมือนกันเนาะแล้วก็ตัวผมเองไม่ได้เก็บรุ่นที่หนึ่งเนี่ยผมก็เช่ามาเนี่ยไม่ถึงสิบองค์นะครับไม่ได้ ไม่ได้แบบเก็บจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับก็อยากจะให้แบ่งๆกันไปเราจะได้มีติดตัวเอาไว้อ่ามีหลวงพ่อติดตัวเอาไว้ตามที่เราศรัทธานั่นเองนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยเนาะแล้วร่วมทำบุญทางวัดได้เลยนะครับอาจจะเป็นรุ่นสองรุ่นสามอะไรก็ว่ากันไปไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับขอให้ทุกท่านทำบุญเยอะๆแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นเองนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ